รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ คุณสาหร่ายมิวสิกกรุ๊ป
ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร จุดพักระหว่างทางจรจอดรถแวะนอนอาบน้ำอาบท่า ดื่มกาแฟกินข้าวกินปลาขยับแข้งขาออกเอ็กเซอร์ไซส์ที่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยกับน้องมนในรายการคุณสาหร่ายพาเพลินนะคะ วันนี้ค่ะเราก็ยังเพลินกันอยู่ที่บ้านขุนสมุทรจีนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีวิถีชีวิตที่แปลกไปจากเมืองกรุงมากๆเลย เรียกว่าเป็นมนต์เสน่ห์แห่งสมุทรปราการนะคะ และตอนนี้น้องมนก็ยืนอยู่ด้านหน้าของศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดว่าที่นี่มีตำนานความสำคัญความเป็นมาอย่างไรนั้น เราไปฟังหนึ่งผลงานเพลงเพราะๆของแป้งศิริการกันก่อนดีกว่าค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่าบินหลาคืนถิ่นค่ะ
เจ้านกบินลา ลบมาปากใต้บ้านเรา ด้วยใจเงาเงา ไรเงาคนเคยเคียงไกล บินลาทักษิณ คืนถิ่นด้วยความช้ำใจ นับจากนี้ไป จะไม่หวนคืนเมืองหลวง ยอดยางปลิวไหว รถไฟเข้าเขตชุมพร วันนี้ลูกย้อนคืนมาน้ำตารินร่วง หนุ่มตายตัวดำ เคยทำให้เขาช้ำสวง ขอกลับมาทวงสัญญารักเราได้มา ปีกหักรักพังผิดหวังจึงคิดถึงบ้าน บินลาสมสารกลับมาเพื่อเริ่มต้น ใหม่ ขอเพียงให้เขา คนนั้นช่วยเป็นแรงใจ และโปรดอภัย ให้กับเรื่องที่แล้วมา รถด่วนทักษิณ เข้าถิ่นบ้านเกิดเมืองนอน อกใจสะท้อน เมื่อเห็นคนมาคอยท่า น้ำตารินไหลเหลือเพียงหัวใจกลับมา ส่วนอย่างพารา บินลากลับมาทำรัง ปีกหักรักพัง ผิดหวังจึงคิดถึงบ้าน บินลาสมสารกลับมาเพื่อเริ่มต้น ใหม่ ขอเพียงให้เขา คนนั้นช่วยเป็นแรงใจ และโปรดอภัย ให้กับเรื่องที่แล้วมา รถด่วนทักษิณ เข้าถิ่นบ้านเกิดเมืองนอน อกใจสะท้อน เมื่อเห็นคนมาคอยท่า น้ำตารินไหล เหลือเพียงหัวใจกลับมา ส่วนอย่างพารา บินลากลับมาทำรัง เจ้านกบินลา ลบมาปากใต้บ้านเรา ด้วยใจเงาเงา ไรเงาคนเคยเคียงไกล บินลาทักษิณ คืนถิ่นด้วยความช้ำใจ นับจากนี้ไป จะไม่หวนคืนเมืองหลวง
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร พี่จับไม่แดงมาเป็นพลทหาร
แป้งสิริการศิลปินสาวสวยสุดเซ็กซี่ กับอัลบั้มใหม่ล่าสุดชุดที่ 3 แฟนส่วนตัวหลากหลายสไตล์ 9 MV เต็มอิ่ม เพลงสนุกพูดจาภาษาแมว
ปูจาภาษาคนมีสนเธออีกต่อไปปูจาภาษาแมวมีเอา
สร้างสรรค์โดยสาหร่ายมิวสิกติดต่องานโชว์โทร 087 002 0335 084 903 1664
ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุม
ครัวคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรต้อนรับฉับไวทันใจลูกค้าทั้งข้าวปลาน้ำชากาแฟห้องแอร์ทันสมัย ห้องละหมาดถูกใจจอดรถได้สะดวกสบายของดีภาคใต้ซื้อหาได้ที่ครัวคุณสาหร่ายโทร 077 547 223-6
ครัวคุณสา รายชุมพร
ทุกเรื่องราวข่าวปักใต้รู้เร็วทันใจอ่านได้ทุกเวลาสาหร่ายนิวสาหร่ายนิวสาหร่ายนิว
ครับหนุ่มออฟฟิศอย่างผมก็สนใจในสาหร่ายนิวครับ
ผมอ่านสาหร่ายนิวครับ
พวกเราอ่านสาหร่ายนิวครับ
ดิฉันก็ชอบอ่านหนังสือพิมพ์สาหร่ายนิวค่ะ
ข่าวการเมืองเรื่องบันเทิงข่าวกีฬาการท่องเที่ยวข่าวการเกษตรทุกเรื่องราวข่าวท้องถิ่นอ่านสาหร่ายนิวสาหร่ายนิวสาหร่ายนิว
ทุก10 วันพบกันสาหร่ายนิว
ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพ
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร จุดพักระหว่างทางจร
ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชาย ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สักการะบูชาและเคารพนับถือของชาวบ้านชาวเรือแห่งบ้านขุนสมุทรจีนแห่งนี้ค่ะ ก่อนจะออกเรือเนี่ยก็จะต้องมาทำการกราบไหว้เพื่อความมีสิริมงคลและความปลอดภัยในการเดินทางค่ะคุณผู้ชม ท่านใดที่มาพักที่นี่ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาไหว้เพื่อความมีสิริมงคล ความปลอดภัยความสบายใจที่นี่ได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะต้องฝากไว้สักนิดนึงค่ะสำหรับมิตรรักแฟนคลับแฟนเพลงของแป้งสิริการ ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดเพลงของเธอไปเป็นริงโทนเพราะๆเพลงเสียงรอสายได้แล้วง่ายๆเพียงแค่กดดอกจัน 496849 โทรออกตามด้วยรหัสศิลปิน 556 เพียงเท่านี้คุณก็จะมีริงโทนเพราะๆไปฟังกันแล้วล่ะค่ะสำหรับช่วงนี้เราไปฟังหนึ่งผลงานเพลงน่ารักน่ารักของแป้งสิริการให้เข้ากับบรรยากาศน่ารักแบบนี้กันดีกว่าค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่าไม่รักก็บ้าแล้วค่ะ
หมดใจยกเทให้เธอนั้นเธอคือผู้ก่อการรักยิ่งใหญ่ จะเจอแรกพบเธอครานั้นฉันชิงชังหักหานเหยียดย้ำเธอรำไป ความยิ่งแท้ความจริงใจอย่าไม่มีใคร มีเธอร่วมหวัง ห่วงใยตั้งแต่ไม่เรียกแฟนฉันไม่เคยตอบแทนความดีเธอสักอย่างเธอยื่นให้แต่สิ่งดีๆแต่น้ำใจฉันสิช่างเหือดแห้งกระด้างฉันโง่ถูกล้อถูกวางเธอดึงคืนทางเคียงข้างห่วงใย อย่างนี้ไม่รักก็บ้าแล้วไม่รักก็บ้าแล้วยิ่งช้ายิ่งบ้าใหญ่ อย่างนี้ไม่รักก็โง่แล้วไม่รักก็โง่แล้วทั้งโง่ทั้งบ้าใหญ่ ถามเพื่อนเพื่อนบอกไวๆเดี๋ยวโดนฆ่าไป จะเสียใจมากมาย หมดใจยกเทให้เธอนั้นเธอคือผู้ก่อการรักยิ่งใหญ่ ฉันโดนรักก่อการร้ายบีบข่มเหงทำลายจนมันมองร้องไห้ ไม่กล้าสบตาใครๆมีเธอปลอบใจ ยืนใกล้อย่างเธอ อย่างนี้ไม่รักก็บ้าแล้วไม่รักก็บ้าแล้วชักช้ายิ่งมาใหญ่ อย่างนี้ไม่รักก็ง้อแล้วไม่รักก็บ้าแล้วชักช้ายิ่งบ้าใหญ่ ให้หมดเทหมดทั้งใจ ไม่รักได้ไง ไม่รักก็บ้าแล้วไม่รักก็บ้าแล้วไม่รักก็บ้าแล้ว หมดใจยกเทให้เธอนั้นเธอคือผู้ก่อการรักยิ่งใหญ่ ฉันโดนรักก่อการร้ายบีบข่มเหงทำลายจนมันมองร้องไห้ ไม่กล้าสบตาใครๆมีเธอปลอบใจ ยืนใกล้อย่างเธอ อย่างนี้ไม่รักก็บ้าแล้วไม่รักก็บ้าแล้วชักช้ายิ่งมาใหญ่ อย่างนี้ไม่รักก็ง้อแล้วไม่รักก็บ้าแล้วชักช้ายิ่งมาใหญ่ ให้หมดเทหมดทั้งใจ ไม่รักได้ไง ไม่รักก็บ้าแล้วไม่รักก็บ้าแล้วไม่รักก็บ้าแล้ว
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร พี่จับไม่แดงมาเป็นพลทหาร
แป้งสิริการศิลปินสาวสวยสุดเซ็กซี่ กับอัลบั้มใหม่ล่าสุดชุดที่ 3 แฟนส่วนตัวหลากหลายสไตล์ 9 MV เต็มอิ่ม เพลงสนุกพูดจาภาษาแมว
ปูจาภาษาคนมีสนเธออีกต่อไปปูจา
สร้างสรรค์โดยสาหร่ายมิวสิกติดต่องานโชว์โทร 087 002 0335 084 903 1664
ครัวคุณ สารายครัวคุณสารายจังหวัดชุม
ครัวคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรต้อนรับฉับไวทันใจลูกค้าทั้งข้าวปลาน้ำชากาแฟห้องแอร์ทันสมัยห้องละหมาดถูกใจจอดรถได้สะดวกสบายของดีภาคใต้ซื้อหาได้ที่ครัวคุณสาหร่ายโทร 077-547-223-6
ครัวคุณสารายชุมพร
ทุกเรื่องราวข่าวปักใต้รู้เร็วทันใจอ่านได้ทุกเวลาสาหร่ายนิวสาหร่ายนิวสาหร่ายนิว
ครับหนุ่มออฟฟิศอย่างผมก็สนใจในสาหร่ายนิวครับ
ผมอ่านสาหร่ายนิวครับ
พวกเราอ่านสาหร่ายนิวครับ
ดิฉันก็ชอบอ่านหนังสือพิมพ์สาหร่ายนิวค่ะ
ข่าวการเมืองเรื่องบันเทิงข่าวกีฬาการท่องเที่ยวข่าวการเกษตรทุกเรื่องราวข่าวท้องถิ่นอ่านสาหร่ายนิวสาหร่ายนิวสาหร่ายนิว
ทุก10 วันพบกันสาหร่ายนิว
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร จุดพักระหว่างทางจอดรถแวะนอนอาบน้ำอาบท่า
ค่ะคุณผู้ชมน่าเสียดายจังเลยค่ะที่ตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วล่ะค่ะยังไม่อยากจากคุณผู้ชมไปไหนเลยบรรยากาศกำลังดีเลยล่ะค่ะแต่สัปดาห์หน้าเราก็ยังเพลินกันอยู่ที่บ้านขุนสมุทรจีนแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจนะอย่าลืมติดตามกันในรายการคุณสาหร่ายพาเพลินนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเฮียเพิ่มศักดิ์และเจนิพาคงชูชัยแห่งห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรพร้อมสับสำหรับนักเดินทางค่ะและต้องขอขอบคุณสาหร่ายมิวสิกที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงคุณภาพให้เราได้ชมได้ฟังกันนะคะและที่สำคัญค่ะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำบ้านขุนสมุทรจีนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับวันนี้ทิ้งท้ายรายการไปพร้อมกับเพลงเพราะๆของแป้งสิริการเพลงใหม่ล่าสุดที่กำลังฮิตติดชาร์ตอยู่ตอนนี้ผลงานเพลงที่มีชื่อว่ารักหลอกๆสวัสดีค่ะ
แค่ยอมให้รักแค่หลอกให้ลง เธอสนุกใช่ไหม ที่ทำให้ใครปวดร้าวคำพูดที่พูดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว ถ้อยคำที่บอกว่ารักกันมันมีความจริงแค่เสี้ยวใจเธอมันลดเลี้ยวไม่ซื่อตรง แค่ยอมให้รักแค่หลอกให้ลง เอาใจขังไว้ในกรงแล้วไม่สนใจ มันคงไม่ต่างจากนกที่เลี้ยงไว้แค่ผ่อนคลายเมื่อถูกทิ้งของตายเพราะตรอมใจ รักหลอกๆรักที่เธอบอกมันไม่จริงอย่างคำที่เธอพูดหรอกแค่ยอม ให้รักให้ลองงมงาย คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลายมันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง ถ้าหากเธอจะทิ้ง ฉันขอสักอย่างได้ไหม ปล่อยฉันให้บินจากไปถ้าเธอไม่อยากรัก อย่าทำให้หลงดีใจ ด้วยคำเพียงแค่ลมปากใจมันเจ็บมามากเพราะคำไม่จริงใจ แค่ยอมให้รักแค่หลอกให้ลง เอาใจขังไว้ในกรงแล้วไม่สนใจ มันคงไม่ต่างจากนกที่เลี้ยงไว้แค่ผ่อนคลายเมื่อถูกทิ้งของตายเพราะตรอมใจ รักหลอกๆรักที่เธอบอกมันไม่จริงอย่างคำที่เธอพูดหรอกแค่ยอม ให้รักให้ลองงมงาย คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลายมันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง รักหลอกหลอกรักที่เธอบอกมันไม่จริงอย่างคำที่เธอพูดรอแค่ยอม ให้รักให้ลองงมงาย คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลายมันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลาย มันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง รักหลอกหลอกรักที่เธอบอกมันไม่จริงอย่างคำที่เธอพูดรอแค่ยอม ให้รักให้ลองงมงาย คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลายมันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร จุด